เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้ยินและเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอกกับภูเขามีอะไรจะซึ้งใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า คลื่นกระแสกับสายขาวๆเดือนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเล
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาค่ะวันนี้เจอกับน้องนินิสลาคุ้มพงศ์นะคะและพี่หนุ่มสุทนสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีน้องนิสลาสวัสดีในวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ
ใช่วันที่
12
12 สิงหาคม
2555
แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่6
อืม จ้า
สิงหาคมก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะทางวิทยุรัฐสภาได้มีการจัดสัมมนาพบปะผู้ฟังวิทยุรัฐสภา
อืม ขา ครับ เหรอ
เวลาที่เขาลงทะเบียนใช่ไหมคะน้องนิดก็กรอก
อืม
เลขราวเขาเรียกว่าเรื่องราวของการลงทะเบียนประวัติอะไรให้ฟังได้นิดนึงแหละเขาก็ถามว่าในน้องนิดไหนคุณหนุ่มสุทน
ครับ อืม เหรอ โอ้โหเสียดายอ่ะ
แล้วก็บอกว่าอ๋อคุณหนุ่มสุทนน่ะเหรอเขาก็ขายแต่เสียงอะ
อืม ครับ
หน้าตาขายไม่ได้
อะไรออ๋อว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช
แหมจะได้ถามว่าเอ๊ะเขาเห็นน้องนิสลาแล้วเป็นไงฮะดำอย่างที่ว่าไหม
่ ค่ะ เขาบอกน่ารักจัง
อะไรพูดเองหรือเปล่า
เอาจริงนะ
อะไร
เราดีใจที่หลายคนยังอยากเจอเรานะคะได้เห็นแต่เสียงแต่ไม่รู้ว่าคุณวาดฝันหน้าตาของเราเป็นยังไงบ้างแต่พอเจอแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะโอ้ย
แต่จ้าจ้าอืม ครับอืม เออ อืม ไม่หลากเชื่อเถอะเขาศรัทธาเราสองคนเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากเจอก็อย่างที่เคยบอกน้องนิสลาไว้ละนั่นแหละนะครับ
จริงป่ะ อือฮึ
น้องนิสลาฮะวันนี้วันแม่แห่งชาติ
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าเมื่อเป็นวันแม่เราก็ต้องไปทราบเรื่องราวต่างๆในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
น้องนิสลาฮะโครงการต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบและดูแลเนี่ยหลายโครงการนุสลา
อือฮึ ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นยิ้มได้
อ๋อจริงเปล่า
พูดถึงราษฎรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
อา ค่ะยังไงคะ
ที่บ้านเสด็จเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ที่ชาวบ้านมาเรียกขานกันเนี่ยที่วัดท่าสุทาวาส
อือฮึ
วัดนี้นุสลาฮะหลายๆท่านเนี่ยรู้จัก
ทำไมคะ ค่ะ
พอบอกว่าวัดสุทาวาสบางทีบางครั้งยังไม่รู้จักแต่บอกว่าบ้านที่เขาทำตุ๊กตาชาววัง
อ๋อ
อันนั้นทุกคนจะรู้จัก
ค่ะ
เช่นเดียวกันที่นำเรื่องราวต่างๆตรงนี้มาคุยเนื่องจากว่าเป็นวันแม่เนี่ยเราก็ต้องพาคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยไปรู้จักแม่แห่งแผ่นดินที่พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ค่ะ
ให้พี่น้องหรือว่าราษฎรนั้นยิ้มได้เมื่อภัยมา
อาแน่นอน
พอภัยไปปุ๊บเนี่ยพระองค์ก็เห็นว่าความสำคัญตรงนี้เนี่ยต้อง ช่วยเหลือราษฎรเอง
ค่ะ
พูดถึงที่นี่ยกตัวอย่างกลับไปในปี 2519 นิสลา
ทำไมคะทำไม
บริเวณนี้น้ำท่วมทั้งหมด
อืม
และแน่นอนเมื่อน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรคะ
ไร่นาทั้งหมดที่ปลูกข้าวไว้
มันก็เสียหายสิ
ไม่เหลือ
ใช่
บ่อปลาที่เลี้ยงไว้
ก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือนะครับเมื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์เสด็จเยี่ยมราษฎรที่บริเวณนี้เนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าราษฎรก็กราบบังคมทูลว่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย แม้กระทั่งข้าวก็จะไม่มีกิน
อืม ค่ะ
เมื่อพระองค์เสด็จกลับปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยสั่งให้บรรดาข้าราชบริพารที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย
มาทำยังไงคะ
มาที่วัดท่าสุทาวาสแห่งนี้ล่ะ
อือฮึ
มาตรวจดูซิว่าบริเวณนี้เมื่อถูกน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยจะ ช่วยเหลือราษฎรได้อย่างไร
อืมค่ะ
ก็แน่นอนนันสลาฮะเขาบอกว่า
ทำไมคะ
เมืองอ่างทองเป็นเมืองที่มีน้ำดีดินดี
อาค่ะ
เพราะว่าดินที่อ่างทองเนี่ยเขาทำอะไรฮะอิฐมอนไงเห็นไหมเขาเผาอิฐมอนกันเต็มเลย
อา ค่ะ
เมื่อดินดีปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าผู้ที่มาสำรวจตรวจสอบก็กลับไปกราบบังคมทูล
ค่ะ
พระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของปั้นตุ๊กตา
อืม
แล้วมาสอนชาวบ้านที่นี่
ค่ะ
ที่บ้านเสด็จแห่งนี้ล่ะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้นุสลา
ทำไมคะ
เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นศูนย์ของการเดินทางท่องเที่ยว
ค่ะ
ตุ๊กตาชาววัง
อือฮึ
เห็นไหมครับแล้วที่วัดท่าสุทาวาสแห่งนี้นุสลาฮะ
ทำไมคะ
ก็ยังมีศาลของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสด้วย
อือฮึ ค่ะ
คุณก็สามารถเดินทางไปท่องไปเที่ยวไปซื้อตุ๊กตาชาววัง
อือฮึ
แล้วยังได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือด้วย
อืมค่ะ
ตุ๊กตาชาววังคำนี้มาจากไหน
มาจากไหนล่ะคะ
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเขาบอกอย่างนี้มิสลาต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลรัชกาลที่
ค่ะ
5ในสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในวังหรือในพระบรมมหาราชวังเนี่ย
ค่ะ
เขามีการปั้นตุ๊กตาให้ชาววังเล่นนะคือเด็กๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
เล่นตุ๊กตาก็เลยเป็นที่มาของคำว่าตุ๊กตาชาววังด้วย
ค่ะ
นะครับต่อมานี่แน่นอนว่าแต่ว่า ชาวบ้านเขาไม่ทราบชาวบ้านเขาคิดว่าเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาจารย์ที่อยู่ในวัง
อือฮึ
มาสอนเรา
อืม
ก็เลยเรียกตุ๊กตาชาววังซะเลยแต่ที่จริงความเป็นมาเนี่ยตุ๊กตาชนิดเนี่ยมีมาตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่ 5เห็นไหมน้องสลาอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่เรานำมาเสนอที่แรกว่าวันแม่คุณต้องพาแม่ไปเที่ยว
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อือฮึ
ที่นี้เนี่ยน้องสลาฮะเขาบอกว่าท่านที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับคือ ก็แน่นอนว่าอายุเนี่ยจะ หลายอย่าง
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอายุมากนี่ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นไปอาจจะเป็น70
อือฮึ
60อะไรก็แล้วลงมาแต่บางท่านอาจจะมีคุณแม่ที่อายุ30ขึ้นไป
อ๋อ
ความชอบก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วแต่คุณแม่จะชอบ
อือฮึ
บางท่านอาจจะไปชอบเที่ยวในเรื่องของแหล่งเรียนรู้แต่บางคุณแม่เนี่ยอาจจะชื่นชอบในเรื่องของ การสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เราก็ถามคุณแม่เราได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะพาคุณแม่เราเดินทางไปเที่ยวเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ อาใช่
เดี๋ยวไม่ตรงกับเป้าหมาย คุณแม่ก็จะมาต่อว่าต่อขานอีก
ค่ะ
อันนี้หนึ่งจุดถ้าเผื่อคุณเดินทางไปนะครับก่อนที่จะถึงอำเภอป่าโมก
อือฮึ
อยุธยาสายดั้งสายเดิมเลยไปอ่างทองนิสลา
ค่ะ อือฮึ
ผ่านวัดตูม
วัดตูม
ให้คุณแม่แวะที่วัดตูมสักนิดหนึ่งนมัสการพระพุทธรูปหลวงพ่อสุขสำริดที่ เขาบอกว่าในพระเศียรของพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย3 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยทางวัดก็จะนำออกมาเป็นน้ำพระพุทธมนต์
อืมค่ะ
แล้ววัดนี้ก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างอีก
ค่ะ
พอเลยวันนี้ไปปุ๊บแน่นอนว่าอีกไม่กี่กิโลเมตรคุณก็จะเห็นป้ายเข้าวัดสุทธาวาส
อืม
ก็ไปที่นี่แหละครับที่บริเวณที่เป็นบ้านทรงไทยแล้วก็ปั้นตุ๊กตาเขาแยกกันทำงานนะ
ค่ะ
น้องนิสลาปั้นหัว
อือฮึ
อีกคนนึงปั้นตัวอีกคนนึงปั้นท่อนล่างแล้วก็ปั้นแขนเสร็จแล้วเนี่ยก็มารวมกันแล้วก็จะมีผู้ที่เขียนคือแต่ง
อา ค่ะ อืมค่ะ
ให้สีสันสวยงามแล้วก็ส่งไปข้างล่างอบหรือว่าเผา
อือฮึ
ให้ตุ๊กตาออกมานั้นสวยงาม
ค่ะ
หลายอย่างหลายสีสันน่าสนใจไปท่องไปเที่ยวกัน
ค่ะ อือฮึนะคะ
นะ อันนี้ที่หนึ่งนะครับ
อา
อีกที่หนึ่งน้องสลา
ที่ไหนคะ
เมื่อเราไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเมื่อกี้นี้อ่างทอง
ใช่
อยุธยาตอนนี้เราจะกลับมาเป็นลักษณะของการเดินทางเที่ยวเป็นวงรอบน้องสลา
อืมๆๆ
เราจะมากันที่จังหวัดราชบุรี
อาว่ายังไง
อันนี้ก็มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่อำเภอสวนผึ้ง
ค่ะ
อันนี้น้องนิสลาต้องรู้จักแน่หรือตัวเองอาจจะไม่เคยไปก็ได้
อะไร
เอ้าที่อำเภอสวนผึ้งนี่มีหลายๆอย่างน้องนิสลาฮะ
ค่ะ
น่าไปเที่ยวนะครับที่นี่เขามีสวนป่าสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเหมือนกัน
ค่ะ
ที่นี่พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำอะไรทราบไหม
ทำอะไร
ให้นำพันไม้ต่างๆเนี่ยมาปลูกที่นี่ต้องการให้คนจะรู้ว่า
อืม
ในสวนนี้ล่ะเป็นสวนที่มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ผึ้งมันไปทำรังไว้เยอะ
อะไรล่ะ
ก็คือต้นไม้เนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ชาวบ้านเรียกว่าต้นผึ้ง
อ๋อ
เพราะว่าผึ้งไปเกาะทำรังไว้เยอะ
อือฮึ
ในสมัยโบราณโบราณซึ่งถนนเนี่ยยังไม่เข้าไปที่อำเภอสวนผึ้งเนี่ยชาวเขาที่เขาอาศัยอยู่ที่หาทำมาหากินอยู่ตามเขาเนี่ยเขาก็จะไปเขาใช้จับ ตัวผึ้งจับตัวผึ้งไม่ได้ ไปตีเอารังผึ้งลงมาเอาน้ำผึ้งมาขายอ่ะ
อื ม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสวนผึ้ง เพราะว่ามันมีผึ้งเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ในนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นลำธารเหมือนน้ำตก เขาเรียกว่าแก่งแมวส้มแก่งส้มแมว
อืมค่ะ อาแกงส้มแมว
<laughs> แก่งส้มแมวที่นี่อันนี้ก็เข้าไปพักผ่อนได้ พักผ่อนหาความรู้เรื่องราวต่างๆอันนี้ก็เหมาะสมมาก
ค่ะ
จากตรงนั้นนิสลาแต่ตรงนี้ถ้าไปในนิสลาต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะถนนที่จะเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนึง
ทำไมอะคะ อ๋อ
ไม่เหมาะรถใหญ่ๆเนี่ยไม่เหมาะมากเลยแต่เป็นรถเก๋งรถตู้อะไรเนี่ยเหมาะแต่ถ้าเผื่อท่านไปเนี่ยถ้ามีจักรยานไปนะให้คุณแม่ไปนั่งที่บริเวณโขดหินนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีลำธารน้ำตกมาปุ๊บหาอาหารการกินมาให้คุณแม่รับประทานคุณกับลูกๆหลานๆก็ขี่รถจักรยานเที่ยวเล่นบริเวณนี้
อืมค่ะ
คุณก็มีความสุข
ค่ะ
ถัดมาอีกนิดนึงคุณสลาฮะเขาเรียกบ้านบ่อหวี
ทำไมคะ อาบ้านบ่อหวียังไง
อันนี้บ้านนี้ก็เป็นโครงการพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ
นุสลาตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นลักษณะฟาร์มตัวอย่าง เขาเลี้ยงแพะ
อืม
ที่เขาผลิตนมใช่ไหมครับ
อาใช่
ที่นี่ก็เลี้ยงแพะคือเป็นลักษณะเหมือนฟาร์มตัวอย่างให้คนไปดูว่าคุณต้องเลี้ยงแพะอย่างนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของสวนสมุนไพร
ค่ะ อือฮึ
สวนสมุนไพรนี่มี
อืม
หลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะขมิ้น
ค่ะ อืม
อัญชันอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ไผ่อะไรเขาเรียกอะไรไผ่เหลืองไผ่ตรงอะไรพวกเนี้ย
อาไผ่สีสุกอะไรเงี้ยเหรอ
ไผ่สีสุกอะไรพวกนี้เนี่ย
อาๆค่ะ
คือเลี้ยงเอาไว้ให้ดู
อ๋อ
ว่าที่นี่เนี่ยมีสิ่งต่างๆที่คุณสามารถที่จะไปเรียนรู้ไปศึกษาแล้วก็ยังมีบ่อปลา
อืม
บ่อปลาก็คือบ่อที่เลี้ยงปลานิลนั่นเอง
ค่ะ
ให้คุณไปดูว่าคุณสามารถที่จะนำเรื่องราวต่างๆของปลานิลเนี่ยไปเลี้ยงที่บ่อบ้านคุณได้ ไปศึกษาที่บ้านบ่อหวีแห่งนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการทำปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ชีวภาพ
ค่ะ
ก็ใช้ได้อีก
อ๋อ
ไปศึกษาหาความรู้ได้อีกเช่นเดียวกัน
ที่นี่เหรอฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวี
ถูกต้องฮะ
นะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่อำเภอสวนผึ้งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนพี่หนุ่ม
ได้ค่ะ
และเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงต่อไป